หมายในวันนี้นะครับโหน้ำแรงมากแม่น้ำชี ปลามีครับแต่ว่า ข้างล่างมีกิ่งไม้เยอะเป็นอุปสรรค โอเคครับ นี่ครับ มือโปร ข้าวเตรียมเกี่ยวแล้วครับผม สวยมากปีนี้ข้าวเยอะมากครับ โอ้ข้าวเยอะมากปีนี้ครับ ปลาสองฝั่ง ต้นกล้วยก็สวยครับปีนี้งามมาก ก่อนหน้านี้ต้นกล้วยโดนไฟไหม้ แต่คิดว่าจะไม่รอดแล้วปรากฏว่า ขึ้นงามมาก สวยมาก ปีนี้น้ำเยอะครับ ไม่เกินอีก สิ้นเดือนนี้ก็จะได้เกี่ยวแล้วแต่ตอนนี้ก็ขึ้นรวงแล้ว อันนี้ฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียว ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้าครับ โอ้ อันนี้เป็นส่วนของคุณพ่อครับ กล้วยก็มีโอเค วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดนี้ผมคิดว่า บางครั้งเราอาจจะ ไม่ต้อง ใช้ความ ให้มันยุ่งยาก ผมว่าอยู่แบบวิถีเรียบง่ายแบบนี้ เราก็ไม่อดตายนะครับ ผมว่ามันก็เป็นการยั่งยืนแต่ต้องมีความอดทนขั้นสูงมาก นี่ ข้าวสวยมากเม็ดข้าว ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมมองเห็น การปลูกข้าวอย่างน้อย เราไม่ต้องซื้อกิน ปลูกแค่ข้าวประมาณเบ้งหนึ่งประมาณนี้เราก็สามารถกินได้เป็น3 ปีแล้วครับ แล้วอย่างข้าวของที่บ้านเนี่ยเวลากินก็ เราจะใช้โรงสีแบบบ้านๆแต่ไม่มีการฟอก พูดง่ายๆคือได้ข้าวแบบ เขาเรียกว่าหัวข้าวอะครับแบบดีๆเลยไม่มีการสีหรือฟอกสีใดๆนะครับ สวยมาก โอ้รวงข้าว ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ที่นี่ไม่มีปลา มีแต่เขียดมีแต่กบ ธรรมชาติ โอ้ต้นมะลึงขึ้นสวยมาก เห็นไหมครับโอ้ดอกบาน บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้ข้าวเยอะมากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ในช่วงหน้าเกี่ยวข้าว จะมาอัปเดตให้ ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วพบกันนะครับ ข้าวสวยมาก นี่โอเคนะครับ บ๊ายบาย